รูขุมขนกว้างค่ะ ดูโทรมตลอดเวลาเลยค่ะ
ช่วงนี้นะครับเก่งกิจกรรมเยอะมาก พักผ่อนน้อย
แต่งหน้าไม่ค่อยติดหน้าโทรมมาก วันนี้ก็เลยได้เข้ามาที่จีรันตีคลินิกค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ICARE PDRN ช่วยให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นค่ะ
บำรุงลึกถึงเซลล์ผิวชั้นด้านล่างทำให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อยากให้ผิวเรียบเนียนขึ้นรูขุมขนดูเล็กลง ฉีด ICARE PDRN ได้ที่นี่เลยค่ะ จีแรนตีคลินิกนะคะ